พี่น้องเอ้ย มีแต่พึ่งรถไถอย่างเดียวบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี
เลย สิว่าแต่เข้ามาแต่เก่ากะ
<laughs> บ่ได้มาแต่หึงแล้ว
มาประสบฝนตกเนาะ
นี่ดีล้ออันนี้มันมื่นไหมดินดาก
แม่นพอดีตกพอดีให้มันเปียกให้มันมื่นเลยฝนก็ได้
ต้องให้บอลี่ไปเอาซี่คุณซี่มาแล้วแบบนี้ เพื่อบุกบืนบ้านนาแพก
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งว่าเสียงก่อน ได้อยู่บ่
ได้อยู่ บ่เป็นอย่างน้องรถไถเนาะ
แก้เลย ป๊าดตัวพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ ทางรถเบาเสียงเพิ่น คาพี่น้องเอ้ยกี่ตัวมันมื่นเฮง พูดแต่คนย่างอยู่ซื่อกันยังสิบ่รอดได้นี่ มื่นอะไร สิรอดอยู่สิไหวบ่แบบนี้พูด มื่นแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ ตัว
มาสบายดีบ่ลูก
โดยสบายดีเด้อ
โดยพ่อลูกแฝดเนาะ
โดย
โดยมาหาเรือหาเฮงเนี่ย
โดย เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวจิไปช่วยทาง
มื่นฮะตู้ มันมื่นนะนี่ฮะ
เบาเสียงเพิ่นสูบรถก่อนพี่น้องเนาะ
เอารถไถแล้วมานำบ่ ใช่ไหมเรามาเลยฮะน่ะ
เฮ็ดจังไดนี่
ขึ้น ขึ้นโยมว่ะ ดึงบ่เราเราทางฮะ เราลองโยมมันก่อนก็ได้เอา ทั้งโยมทั้งชุบนั่นก็ได้เอา เด้อ เออไปหน้าไปหน้าโอเค ไปเฮ็ด ไป มา เดี๋ยว ตรงไปมันแหละ จะถอยหลังถอยหลังก่อนจังหน่อย ถอยหลังก่อนถอยหลังมาก่อนจังหน่อย มันโทษโบราณ นะฮะ ไปนาอีกทางก็พูดเลยนะ โอเค ได้แล้ว ไว้บัตรได้แล้ว หมื่นนี้ เองนะ โอ้ย ถอยมาจังหน่อยมา เอาขาดึงเอาดึงเอา
ฝนบัดตกพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ โอ้ สิใส่รถไถดึงเอา ตก ฝนตกได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ โอ้จะจังไร ตก
ร้อยเลยครับ
โอ้พี่น้องมันมื่นมันนั่นเลย ฮะ รถบอดี้พี่น้องเนาะทางนี้
พอวินบ่เลย บ่ยากนะพอวิน
ยังไม่ได้อัพ
กันมันอีกแล้วจะหน่อย
ตัว
มานี่ได้อยู่ เป็นยัง
เพราะว่าฝนตกเฮ็ดให้ดินมื่นเลยเนาะ ผู้นี้ดินเปียกเลยฝนคราวนี้ก็สิมื่นอีกนี่
ระหว่าง
พี่น้องเอ้ย
นี่ก็รถมา
นี่จะนอนอยู่เลยนะ
เปียกสองคันเลยนี่
รถเบาลีกับรถเบาเสียง
แม่น
ครับ
รถบอลีกับรถบัวเซียงพี่น้องเอ้ยกำลังติดขี้ตมตอนนี้ อ๋อ โอ้
เอารถไทยแก้ว
พี่น้องเอ้ย มีแต่พึ่งรถไถอย่างเดียวบาทนี้พี่น้องเอ้ย
เอารถไทยเอาแก้วไปช่องปากกลางไอ้เบิร์ดเนาะ
อ๋อ <laughs> เอ้ยเรียบร้อยเนาะ
ตาน้ำกัน
มันมื่นเนี่ย
โอ้ย เดินหน้าก็ได้จังหน่อยก็ได้
เอามาบวัด จับนี่
ว่าไงวะ
หน่อยเบิ่งเด้ออันนี้ผมข่อยมันอยากรุดเด้อ จับเบิ่งโทรศัพท์ข่อยมันหลุย
เอาพี่น้องเอารถพาตอนนี้ รถเบาเล่กับรถเบาเสียงเสียรถไทยดึงพี่น้องเลย รถเบาเสียงเราไปบ่ต่อบ่ได้แล้ว วัดเป็นมือกล้องให้วัดสัตว์พ่อน้องแพทย์
ก็มีมองผูกเลย เชือกมัดเอา
เออยุ่มว่ามันเหล่าได้ครับ
ไม่
ไอ้ก็ยุ่มเลยกันพักนี้ด้วยเหรอ ถอยหลังได้ป่ะ
ได้ ผูกไปใจ ค่ะแล้วเนาะ
จะบ่ลองเอารถไถดึงเบิ่งก่อนจะคันหนึ่ง
แต่ป้าให้เด็ก
อ้าวตลาดรถจักรครับ มันสิล่มแล้วทั้งนั้น พอดีฝนตกใจพอดีกันไอ้ดินมื่นเลยเนาะ แหงเข้ากันเลย
ฟ้าแต่ปิ่นละล่าวันนี้รอแดดก่อนจังครับเมื่อวันนี้รถนะ
<laughs>
มันได้ไหมมันเปียกมันไปบ่ได้เลยนี่
เออ
ต้องพึ่งพารถไถ ต้องไป จ้างวานรถฟอร์ดมาแล้วแบบนี้เนาะพ่อน้องแพทย์
แม่นแม่นแม่น
รถฟอร์ดแท็กเตอร์
เอาเอาบ่วัดจับข่อยสุกใส่เพิ่นกันเด้อ
โดยคอยจะเป็นมือกล้องให้ เอาครับไปหน้าบาทนี่ โย่ผัดพับไปหน้า เออ
โอ้ยบ่ได้แล้วครับ
พี่น้องเอ้ยพอหลายคนเนาะ
โย่ผัดขับไปหน้า
ถอยหลังผู้ ตัว พอหลายคนสุก สลับบ่ได้ มันมื่น บ่แม่นเรามันลมเนาะ
มื่น
มื่นแห้งดินแดง
มาเป็นบ่บาดนี่
เพิ่นสิมาทางนี้
เอามานี่แล้วกันแล้ว
นี่แถวว่าวัดนี่
เล่นแม่งบ่ไหว หมุนเลย
อืม
ดีเลยเลย มันเป็นดินดาบ
แม่น โอ้พี่น้องเอ้ย อืม ดักเฮ็ดจังไรล่ะบัดนี้
ได้ ได้
มันบ่ล่มบ่มันบ่ล่มบ่
เป็นดินทราย
อ๋อ บ่ล่มเนาะ
เป็นดินทรายมันแน่นเนาะพ่อน้องแพทย์
มันแน่นมันแน่น บ่ลื่นโอ้ ตัว พี่น้องเอ้ยพุ่น เบิ่งทางพี่น้องเอ้ยโอ้ทางหน้าก็เป็นตาย้าน
ข้างหน้าแห้งนัก
โอ้ยหนักหน่วง เป็นตาย้านขนาดหนทางก็ได้ โอ้
ข้างใน
มี อ๋อ
กับสายบ่ บ่ได้บ่ได้มัดใส่สายแล้วบ่ ได้บ่ บ่ได้ดอก
ก้มเขาผูกอยู่ในบ่คานมัน
แต่คานกลางมันสิบ่ถือกับสายมันเบรกบ่
เบรกมันได้ตัวนั้นมันบ่ได้ได้ตัว
บ่ได้ได้ตัวนั้น
เออ
แม่นฮักมันก็แล้ว
ไปเบิ่งฮะ
พวกนั้นคือเราเป็นแม่แล้วเด้
สิเฮ็ดจังใดบาดนี้
ก็ได้ฮะ ใส่แน่เออใส่แน่ตัวนี้ละใส่แน่เราต้องจับเชือกมันก็จะมีงานแล้วก็เหยียบเชือก
เนี่ยมันทำยองมันก็ได้
เป็นไง
โดยสบายดี
เลยสิว่าแต่เข้ามาแต่เก่ากะ
บ่ได้มาแต่หึงแล้ว
มาประสบฝนตกเนาะ
นี่ดีเนาะอันนี้มันมื่นไหมดินดาก
แม่นพอดีตกพอดีให้มันเปียกให้มันมื่นเลยฝนก็ได้
ได้ คันเฮาดึงวัดนั่นมันไปทับไม่ได้เนาะ
ไป ถอยยาวแล้วแหละ
ถอยไป
ถอยไปหันก็ได้
บนปลาหญ้าน่ะเนาะ
แม่นบนปัญญา
บนปลาหญ้านะ
พอเด้อพอเด้อพอเด้อ อ่ะไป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  เจ้ากระจกลงน้ำเด้อ จะได้ยินกัน
ตัว
โอ้ยเราละพอ พังเลย
แม่นบ่ว่านุ่มมาหน้าเจ้า เอาดินชายเด้อ ข่อยสิเลือกเจ้าเป็นนายบ้าน <laughs> เจ้าเอาดินชายได้บ่นุ่มไหมบัดหน้ามานี่
โอ้พี่น้องนักเรียนเพิ่นก็ได้
ลำบากแฮง อ๋อตัว
ไหนบาทรถไทย
เอ๊บ เอ้ย เอ๊บ เอ๊บ อุ่นพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ได้รถไถถ้าบ่ได้รถไถมัน ลำบากอยู่มื้อนี้เนาะ
แล้ว
ว่าแต่ว่า
ทาง
ไทยได้เบาลีรถเจ้าก็สบายดีเด้อ
โดยสบายดี โอ้ย
เถอะเนาะ
ทาง
เออ
โคตรลีเนาะทางอะนะ
โอเคป่ะ ไปฮอดมองหญ้าผมเป็นหยัง
เอาไปอีกก่อนได้
มองหญ้าหันมองหญ้ามองชาวเฮือนหัน
แม่นแม่น
แล้วมันมืดอะไร
ไปอีกหน่อยนึงพี่น้องเนาะ พูดละ ว้าพูดมื่นลงละพู อีลึกกะลีพี่น้องเลย
รับเลย
หมื่นแหง โอ้พี่น้องโอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยไปใส่มาใส่เดินทางเราเดินทางลำบากช่วงนี้ ดีพอได้เอ็น รถไถเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย คนในบ้านเพิ่นนี่แหละมาแล้วก็
ได้บ่มา
ดึงซอยเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ที่ลึกเลย ถ่ายเบิ่งรถเบาลี่พี่น้องบัดนี้เนาะคันนี้ ถือว่าชุดๆเลยแหละที่ตมหมื่นแฮง รถจักรก็ยังสิไปลำบากเลย ตัว
นี่เพราะคันออกวางยานะ
โดย
โอ้ถือว่าลุยขนาดเนาะ สายลุย
ต้องให้บอลี่ไปเอาซี่คุณซี่มาแล้วแบบนี้ เพื่อบุกบืนบ้านนาแพก
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งว่าเสียงก่อน ได้อยู่บ่
ได้อยู่
เป็นอย่างน้องรถไถเนาะ
แก้ได้ไหน
แก้หรือบ่
แก้แล้วพี่เสือกออกมาแล้วพี่
เพื่อมาบุกคันนี้
เสร็จแล้วเราไปเลยบ่น่ะ
ไปเลย
แล้วเราสิอวยรถก่อนวะ
บ่อันน่ะรถไถหั่นน่ะ
บ่เออไปเลยแล้วพุ่นเด้
เอ้า
รถเคยได้จ้ะ
เอาแล้วบ่า
เอ้าบ่ได้บอกเราบ่
รถเคยได้จ้ะ
รถไถไหน เอ้า
ได้บ้าน
บ่ได้แล้วคันนี้บ่เป็นหยังสุกเลย
ชุกเลยบ่
นา
จักแล้ว
เอาหน้าไปก็ได้บ่ได้บ่เอาหน้าไปจังหน่อย
เดี๋ยว
นี่ไหน
นี่บอลี่ครับเข้าไปละถอยนี่ได้บ่
ขึ้นไปนี่บ่
เขาพุ่นแห้ง
อืม
แล้วถอยแล้วก็แดกเข้านี่
น่าจะได้
แล้วก็ไปหน้า
ละถอยทางกับพ้นละ
มันไปหน้าอยู่พอได้อยู่
กลับได้ยุ่นมันบ่ลมเนาะ
เบิ่งกันได้เบิ่งกันได้เบิ่งจะว่ามันกันได้
ไปแบบนี้
ไปหิมพี่บ่
ไปหิมแบบนี้
ได้บ่
บ่ล่มบ่
ลม
ว่าสิ
บ่เป็นดินนั่นนี่เป็นดินชาย
ดินทรายมันแน่นบ่
ดินชายน่ะบ่เป็นหยังมันมื่นมันมื่นชื่อน่ะ
ตัว
วนไปเลยบ่
ลงไปเลยแบบ หายไปขึ้นมงคลโลด
บ่ได้ใส่เบ็ดบ่บ่นมถุงมือบ่ใส่เป็น
ได้ อันนี้เนาะ
มันบ่ได้
เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อ
ฝนตกเนาะ
เดี๋ยวถอยมานี่ ข้างมัน ตัวถอยยาวเลยบ่
โอ้ ถอยยากใช่ไหม
ต่อยยาวโอ้บ่ได้
มันบ่แหง
หมื่นเนาะ
แดกนาใครเด้
ไปนี่แหละเอาก้นไปพี่เอาหน้าไปพุ่นเนาะ
เออเข้าไปจักหน่อยนะนี่ เข้าไปแหงหลายกะ
อันนี้
เอานี้ครับว่า
ย่านนั่นน่ะ มันเป็นหนองเก่านี่
เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนเด้อ
โดย
เดี๋ยวเข้าไปป้ากันนะ
<laughs>
นับบ่ได้ก็ให้รถคันนั้นไปนับรถไถอีกรถมาอีกรถไถ
น้องพ่อน้องแพทย์
แม่นมีแต่เขานี่เนาะ แล้วเพิ่นถอยไปหั่น
มาฮอดตัวนี้
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
อย่าง วาย โอ้ เออเดี๋ยวเราจะลบเนี่ย อีกนิดหน่อยนึง
ผมนี่เลย
ต่อ
ไปแห้งเลยเนาะ
ผมไม่ได้แห้งใด
ไปเลย
ขึ้น
ท้าย
อ่ะถอยดีกว่าถอยดีกว่า
เบิ่งหา
ถอยกันบ่
ดูนาพี่ ดูนาดีกว่า ได้
พูด
พี่น้องเอ้ยโอ้
เดือนพุธ
แตกเลยแล้วนะ
หมดเหล็ก
มันไปนาเลยมันใช้
เหยียบเลยเนาะ
เหยียบเลย
เหยียบจำรถ
จะฟ้าจะปล่อยมันนี่
ล้างเลย
งัดล้อตัวนั้น
ถอยมาพี่อีก
ถอยมาอีกมันงัดล้อแล้วมัน
ถอยหลังมันไปตรงมันเลย นี่นะมันไปตรง ตรง ไป
ไปถอย
อ๋อตกพี่น้องเลย
เบาเลยแหละ
ไปหน้าเลยดีกว่า
เลย
เลย
ไปตรงเลย
เด้อ
รอด
โอ้ย อ๋อพี่น้อง
เออคอยไปเลยนะ คันเอาไว้เลยนะ
โอ้ พี่น้องเอ้ยโอ้
มัน เลย รอบมันหมุนไหว
เนาะ เอาโอเคพี่น้องจังไดก็โอ้พุ่น
โอ้บ่เสียงเราไปบ่ทามเลย
เนาะไปเราไปถ่ายอยู่นอกนะ <laughs> โต
ว่าเลยไปเลย
ขอบมุกขอบใจบัดชุคู่ทุกคนเนอะเนาะ
เจ้าเจ้า
ถ้าบ่ได้เพิ่นมาซอยนี่แล้วพี่น้องเอ้ย ทางรถบ่ดีครับรถอันบ่เสียงเพิ่น สิลำบากอยู่มื้อนี้ โต เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องจังไดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี